ครับ สวัสดีครับ วันนี้สวน mnup ส่วนของเราที่อยู่ใกล้วัดทับกระดานนะครับ ก็จะหมดวันนี้แล้วนะครับ จะปิดสวน คือปิดสวนปิดการขายนะครับ วันนี้ก็วันที่ ห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้ที่ของที่สวนนี้ก็จะพวงก็จะประมาณนี้นะครับ ปีนี้ออกปีแรกต้นนี้ก็ ออกสี่ห้าจันนะครับ อันนี้เพิ่งจะตัดมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้เราก็ถ่ายให้ดู บริเวณสวนของเรา บางคนก็ตีว่ารกนะครับ อันนี้รกนี่เราใช้เครื่องตัดนะครับ เราก็จะตัดเป็นเวลาเวลา นะครับ อันนี้เราแต่งไปบ้างแล้วนะครับ แต่งเราก็จะแต่งเฉพาะ อ่า ใบที่แก่นะครับ ถ้าใบไม่แก่อย่างนี้เราก็ไม่ตัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีก ไม่นานเราก็จะมา ถ่ายเป็นวิดีโอให้ เพื่อน ที่อยู่ในช่อง YouTube ติดตามในช่อง YouTube ช่อง Facebook ช่อง TikTok และช่องเรียวนะฮะ ได้ชม การตัดหน่อทิ้งนะครับ อันนี้เนี่ยให้ถ่ายให้ดูมุมกว้างๆนะครับ หมดแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ตัดนะครับ มีอยู่ห้าจัน ใครที่ยังไม่ได้ชิม หรือยังไม่ได้ซื้อไปทานก็ขอเชิญนะครับ เราหมดแล้วก็หมดเลย ก็ต้องเป็นปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ ถึงจะได้เจอกัน อันนี้จะเป็น คาดว่าปีหน้าคงได้ต้นนะครับ ได้ลูกบาฮีแดงนะครับ มีอยู่สองต้น มองดูไปไกลๆไม่มีเหลือแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่า ปีนี้ ก็พอได้ค่าต้นคืนมาบ้างนะครับ ก็ค่าต้นค่าลงทุนก็อยู่สี่ไร่เนี่ยก็อยู่ประมาณสักห้าแสน นะครับ พอได้คืนมาบ้าง เขาบอกว่าสามปีได้สี่ปีคุ้มทุน แต่ของเราสองปีได้สามปีก็คงจะคุ้มทุนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะ ตัด อีกสามพวงนี้นะครับ เดี๋ยวติดกล้อง ให้ดูก่อน พอดีได้ขากล้องมา ครับ วันนี้ก็เหลือแค่ห้าพวงนะครับ คน ถ่ายให้ดูมุมกว้างๆนะครับ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีมีโชคมีชัยนะครับ เพื่อน YouTube เพื่อน Facebook เพื่อน TikTok และเพื่อนเรียวทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ